ถ้าเธอชอบผู้หญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้ไปละลิกซิกซี่กับชายหนุ่มคนอื่นเนี่ยเธอโสกปริเทวะเกิดไหมเกิดแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเธอละฉันทราคะความพอใจในหญิงนี้แล้วหญิงนี้ไปคุยละลิกซิกซี่กับชายอื่นเธอจะทุกข์ไหมโสกปริเทวะเกิดกับเธอไหมไม่เกิดก็เพราะอะไรเพราะเราละฉันทราคะในหญิงนั้นได้แล้วพระเจ้าบอกนี่แหละนำอันเนี้ยไปใช้ในอดีตไปใช้ในอนาคตทุกข์ใดๆในโลกนี้ทุกข์ทั้งหมดนั้นมีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ดังนั้นการจะจำได้ไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นไม่ต้องไปสนใจแต่ทุกวันเนี่ยดับได้ไหมถ้าดับได้อนาคตฉันก็ดับได้ อ่าเข้าใจไหม